สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์ที่ 21 นะครับ 21 ตุลาคมปีหดแวนการ์ดเรามาถึงรอบชิงแล้วแวนวีนะครับ นี่เป็นการ์ดที่ 3 ของวันนี้ฟ้าเริ่มมืดแล้วเนี่ยแข่งโคตรเยอะเลยวันนี้เราจะเล่นเกมเดียวนะครับเพราะว่าแข่งหลายการ์ดมากเดี๋ยวต่อด้วยแวนพรีเมียมด้วยเอาละเราเริ่มจากทางซ้ายของ YouTube หรือว่าทางขวาของ Facebook ก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ เอาตัวลงแข่ง2คนหรือคนเดียวเนี่ย
คนเดียวคนเดียว
คนเดียวใช่ไหมแล้วมาใหม่เนี่ยมาเฝ้า
ลีเจียน
ไอ้ตกรอบแต่ว่าแป้ง
จริงๆอะตกตั้งแต่รอบแรกเลย
เนี่ยไปเลยรถนี่เลยไป
ตกตั้งแต่รอบแรกแล้วก็ชุบแล้วก็ตก
โอ้อ่อนอันส่วนเล่น Dimension ใหม่อาเจียวอะไรมาเล่นครับ
เอาคาเงโอลอดเดอะคอร์สมา
เดี๋ยวดูข้างล่างนี่มีอะไรบ้างเนี่ยดูดิดูมันดิพี่แล้วไม่อยากให้มันชิงเลยจริงๆเลยดูดิอะไรก็ไม่รู้เนี่ย sleeve เลยดูดิมันซื้อไปเว้ยโอ้ต้องยอมมันแม่งมันชอบคางเงมันเนี่ยก็เลิกกับแฟนแล้วก็ไปอยู่กับคางเง
อันนี้มันสลีปญี่ปุ่น
มัน sleeve แล้วอ้าวโห
อันนี้ไม่ใช่ของไทยฮะอันนี้ผมลืมบอก
อ่ะงั้นไปค่อนไป
อุ้ย
อันนี้ ซื้อพี่ไปฮะ
ใช่ฮะ
แล้วก็ playmat
แล้วก็อันนี้ของ
บอกเลยโคตรสวยเลยเนี่ยแม่งแดงเพลิงอะ
ครบเซต
แดงเพลิงเลยอันนี้อ่ะเราไปเจอกับผู้เข้าแข่งขันดีกว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวฝืนหน่อยเว้ยอ่ะ เอาอะไรมาเล่นครับพี่
โนวาแกปเปอร์
ลีฟนะครับลีฟอโนวาสายอะไรครับ
ใช่ครับ
เติมไมเทิร์น
ลืม
อ่ะ
สายสัตว์เทวะ
สัตว์เทวะครับ
สเตวานี่ตัวอะไรที่เติมไมเทิร์นชื่อ
เอทิกบัสเตอร์
เฮ้ยพอเติมมาเก่งโคตรเก่งรู้สึกเก่งเก่งขึ้นเยอะเลยไหม
เก่งพี่ครับ
เยอะเลยนะโหเติม 2ตัวเลยป่ะ
ดวงผมอะ ใช่ครับสองตัวเลยครับ
ที่มันมาเป็นคู่นะโอ้พี่บอกเลยว่าใครที่เล่นโนวาต้องเติมจะโคตรเก่งเลยอะ ของพี่ยังเหลือนะครับแท้ๆ มาเดี๋ยวแป๊บนึง มากัน2คนไปไอจีป่ะมากี่คน
คนเดียวครับ
คนเดียวนะ
ไว้ไม่มีพวก
เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ยนั่งติดกันในคนก็โดนนั่งติดกันอย่างเงี้ย
กี้มันยังง่วง
ชอบขิงในพวกเนี้ย
กี้มันยังง่วงอยู่เลย
เอามา ไม่รู้ว่าคนที่ดูไลฟ์ที่ชอบหรือเปล่าพวกมาเป็นคู่ๆ
อุ้ย
แต่ก็ดีนะมีผู้หญิงเล่นการ์ดก็ดีนะครับ น้องแป้งนี่เล่นไดเมชั่นชนะได้ทุก deck เหมือนกันแต่ก็แพ้ได้ทุก deck
ผมปั้นอยู่
ปั้นอยู่นะเอามาให้มันเดินไม่ได้
ว้า
มา เราเล่นเกมเดียวนะครับ ไหนว่าลูกเต๋ามา
อันนี้
มันมองยากเลขมันเล็กนิดเดียวเองมันมองยาก
เอาไว้ เอาวันมองง่ายๆ ใครมากกว่าลงก่อนเดี๋ยวบอกก่อนเลยว่าเกมเดียวเนี่ยมีผลมากเลยนะครับ มา ไอจีโยนก่อนนี่ถ้านางไม่แคร์สื่อว่าจะลงก่อนลงหลังก็ได้ใช่ไหม
แปด
ใช่ไหมจี
ผมอยากเล่นก่อนนะ
ลงหลังก็ได้ลงก่อนก็ดี
มาเล่นเกมเดี๋ยวผมอยากเล่นก่อน
มารีบแปดลุย เดี๋ยว
สอง
อันนี้ครับ1กับ 1 4ก็ทวีคูณนะครับเป็น16 เฮ้ยล้อเล่นล้อเล่น
สี่ เฮ้ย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  เฮ้ยข้ามไปเยอะเลย
ได้แค่4ครับ4อ้าวทางนี้ลงก่อนครับ ฝั่งคางเงโร่ลงก่อนครับ
อ่ะ
เจ๊
เขาล่ำลือนักหนานะว่าคางเงโร่เนี่ยเก่งนักเก่งหนา
ถ้าเขาไม่มีควิกคิวสองมือเขาจะไม่เก่งเลย
จริงครับ
จริงไหมพี่บอกเดี๋ยวดราม่าแป๊บหนึ่งเมื่อกี้นี้รอบรอง
ครับผม
ไอจีเจอกับไอเต
อืม
เตส่งเสียงหน่อย
ครับ
เตตีไปอะไรเอา EC 19 EC 19รอบแรกไอจีปล่อยรอบ2
108,000 ครับ
8รอบแรกประมาณ80,000 กว่าไอจีปล่อยเพราะว่า
ใช่
damage มันน้อย
ไม่มี damage เลยผมศูนย์
ไม่เอาไม่มี damage ยัน5พอดี
เขาตีห้าคลิพอดี
ตีครั้งที่2เตตี120,000บังเอิญเมื่อกี้ damage 5ตกแม่งตก3 tick
สี่ครับ
4 tick เลยเหรอ
ยืน 50,000
แล้วมันเลยกาด120,000ผ่าน โคตรหาหน้าอัดคลิปเสียดายมา ช่วงที่กำลังลงเราก็จะตอบแชทของ
ของ
Facebook สิ
อ่า
สุภชัยบอกว่า G G G เรียกอะไรเนี่ย
ว่าไงอะ
ไม่ใช่ ต้นกล้าบอกเล่นไม่เป็นแต่ เล่นได้ดีต้นกล้ามาเริ่มใหม่สกุไลบอกดีครับดีครับต้นกล้าบอกแค่อยากดู เสียงไก่ขันแล้วเมื่อตอนตี 4มาอีกแล้วคุณเลเชล
อ่าฮะ
กระต่ายชมจันทร์เล่นเลยนะ
อะไรนะ
ขาด full art ครับคุณจีอะ
ใช่ตัวหลักยังไม่เป็น full art หมดตูดก็พันนี้
เฮ้ย มันต้องซื้อก่อนแล้วเนี่ย ถ้าซื้อที่ร้านนี่อนุญาตให้ขึ้นมือเลยนะเฮ้ยล้อเล่น
อุ้ย
เอาซื้อเลยงั้น
เปลี่ยนสองแล้วพี่
คุณคิวซันบอกว่าเช่ตกรอบไหนครับ
เปลี่ยนสอง
หายไม่มาครับ
เช่มาไหม
ไม่มาครับ
เฮ้ยเราจะไปบอกเขาได้ไงเดี๋ยวไอ้เช่มันบอกว่ามาโกหก
เออจริงด้วย
อ๋อไม่รู้
อุ้ย
เดี๋ยวไอ้เช่ตอนนี้เขารู้แล้วใช่ไหมว่าไม่มา
เจ๊เข้าห้องน้ำอยู่เหรอ
เฮ้ย
ไอ้แค่ตกตัวตายลูก
เช่ไม่มาครับ ลงแข่งไม่ทัน
อ้าว
พินซี่อยากขอน่าจะมาคนที่มาทีหลังว่ะแข่งรอบสองแล้วก็เพิ่งมาอ่ะมาลุยเลย คิวซันบอกฮ่าฮ่าพวกมึงนี่ไม่เนียนกันเลย
อย่ามาเศร้าดิเลย
ของใครเนี่ย
ของเรา
ไปลุยมึงสับอีกนานไหมเนี่ย
พี่พูดอยู่
ไอ้บอกเล่นไปเลย
เฮ้ยเหลือเคี้ยวบ้าง
นี่เลยก่อนจะเล่นใน5 นาทีแต่บอกเลยนะเดี๋ยวแม่งก็จบแป๊บเดียว
เอาละ
ช่วงนี้ ใครที่อยากอุดหนุนพี่นะครับ
ไป
ใต้คลิปพี่มีลิงก์นะครับ Shopee Lazada TikTok แล้วก็เพจพี่ไม่ได้ตอบมา1 อาทิตย์นะพี่ขอโทษด้วย
เปิดห้าก่อน
ออกไปทันแล้ววันนี้ตอนนี้ส่งของทาง Shopee ไม่ทันนะครับพี่ขอโทษคืนนี้จะไม่หลับไม่นอนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไม่เจอครับผม
มาแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดซื้อผ่าน Shopee ก็พี่มีไลฟ์สดนะครับ2 ทุ่มเที่ยงและ2 ทุ่มทุกวันนะครับ เว้นวันพุธกับวันอาทิตย์จะไลฟ์แค่ตอน2 ทุ่ม ที่ไลฟ์ตอน2 ทุ่มมีเที่ยงกับ2 ทุ่มถ้าซื้อผ่านไลฟ์เป็นไง
ได้โค้ดส่วนลดครับผม
ลดครึ่งราคานะครับอย่าง VPT 08-1 ที่เพิ่งออกเนี่ย150เหลือ100เหลือ75
ตัวหนึ่ง
บาทนะครับ แล้วพี่เป็นร้านตัวท็อปด้วยนะ มีโค้ดลด150 2โค้ดเลยนะครับ วันคนหนึ่งใช้ได้2โค้ดเลยนะแต่ต้องคนละบิลนะ เดี๋ยว BT 01
8,000ครับตีแวน
BT 08-1เนี่ย4กล่องซื้อบิลละ2นะ เหลือ300กับค่าส่ง2ครั้ง
สะท้อนไหมพี่
ไม่ถอน เรื่องกุ๊ก อยากใช้สลิปญี่ปุ่น
จบเทิร์น
เฮ้ย เอางั้นเลยเหรอ
ตีไม่ได้พี่ตีไม่ได้ตีไม่ได้ตีไม่ได้
เราจะไม่ให้ดำเขาเลยเหรอหรือไม่ตีต่อตีไม่ได้แต่
มันตีไม่ได้ครับ
ยืนเท่าไหร่นะ
ยืนหมื่นเดียว
แค่นี้ก็เอานะ
เอาหมดอะทันนี้
จิ้มตัวเองบวก5,000
ครับผม
นี่เนี่ยกูบอกเว้ย
เราก็ส่งนี้ไม่เข้า
14ครับตี
เข้าเลย
เฮ้ยทำไมไม่ห่วงแดมไว้อะยี่เจอ E49 ยังห่วงแดมเลยอะ ไม่มีสักแดม แล้วนี่อะไรเนี่ย อะไร เตรียมใส่ให้เหรอ
ฟอร์ดเหรอ
นี่
ไลท์
มันมีมือขยันเตรียมถือเนี่ยได้ใช้ได้ละมันเตรียมยื่นให้อย่างนี้เลยเว้ย
ปึ๊บ สกิลวันนี้เมื่อถูกไลท์ทับ
มือขยัน
เคาน์เตอร์บาร์1แวนบวก5,000บวก1ชิได้จัว1แล้วก็1ชิ แวนจะเป็น18 3ชิตอนนี้
มึงเอาแต่ไร้เลขเลยเหรอ
ใช่ครับผม
ตีกี่ทีเนี่ยบอกพี่หน่อยสิ
กดเทคก่อนฮะ มันตี3ที
เอ้ย damage มึงมีแค่อันเดียวเองอะ
ชึบ เอา DN เข้าโซ แล้วก็จะได้รับความสามารถกับชื่อทั้งหมดของ DN มาเลย ลีเจียน
เดี๋ยวก็รู้ว่าทำไมคนเขารอใครโลกขนาดไหน
คอ
เอ๊ะตัวนี้คุณลุก
ลุกตามแวนที่มันบูสเสร็จอะใช่ฮะ
แวนลุกเมื่อไหร่กูลุกด้วยเจ็ดเคล ขึ้นมือตลอดเลยนะจีตอนเนี้ย
ล็อกเอาไว้
คือ
ขอเปิด7
ตรงเนี้ยถือเป็นเจ้าที่นะครับเพราะว่าไอลิฟเล่นกับใครเนี่ย
1 2 3 4 5
คู่ต่อสู้จะ อะไรเจซีเกต3
หยิบเดอะคอร์สขึ้นมือ
สองรอบที่ผ่านมาเป็นอย่างนั้นเลยใช่ไหมลิฟ
ใช่พี่หาคีมันแรง
แต่รอบนี้มันได้แล้วว่ะ
ทำไม่ได้
หาคีหมดแล้ว
ออกซิเจนนั่งแช่งอยู่แบบเนี้ย
ใช่พี่ด้านหลังผมแช่งกันเต็ม
แช่งมึงหรือแช่งคู่ต่อสู้มึง
แช่งผมคนเดียวแหละ
อ่ะแช่งเองเหรอ
เขาไม่ใช่ใครครับผมกาว
เอาเขาอยู่ข้างหลังมึงเขาไม่ได้เชียร์เหรอ
ไม่เชียร์ เลยช่วยเตะ
พอนั่งไม่ได้นี่ติดไอ้แป้งแล้วก็ติดของ
อันนี้อยู่ข้างหลังนี่บอกมือให้นะเนี่ย
ส่งพลัง
นะ กดเทคแล้วโอเค
อย่าถอยแล้วนี่เอานี่กดก่อนจริงนะจีกูเครียดดราม่า
26 3ชิ
นับดีๆนะ26ป่ะ
26ครับ13บวก8 21บวก5,000เป็น26
กี่คลิกครับ
3ครับ
3ครับ
ชิวครับ
นี่แหละมันไอตัวที่ทำให้เมตาของผมมัน
นี่แหละ ตอนญี่ปุ่นเขาเล่นเนี่ยเขาไม่มี
เขามีคิว5,000
20,000 เขามี5,000เนี่ยจะตายหำกันหมดเลยของไทยมี20,000ไอ้นี่ก็เลยลดความแรงไปติดนึง
นิดนึง
ได้หนึ่งพี่
อ้าวเขาเอ้ย
โอ้ย
ออแวน ออแวนโอ้ย5
โอ้
แค่กี้
ที เกมไว
เกมไว้
กูบอกแล้วเมื่อกี้กูคุยเล่นเนี่ยกูบอกแล้ว
เงียบ
พอดีเกิดครับพาแวน ไม่ช่วย
โอ้ยเป็นหนึ่ง
โอ
หนึ่ง
เมื่อกี้ไม่ควรกาดอันเดียวเพราะยังไงเขาลงแวนอยู่แล้วแวนมันลุก
เค skill van บวก20,000ก่อน
นี่มันแต่ละคนเขา
ตัวนี้บวก 5,000นะ
ไอ้20,000มันลงเลข3อ่ะ
เลข2เลข2 เลข 2 เลข 2ทิ้งมือก่อนเลย1
เอา 2นี่แม่งสะท้อนว่ะ ไอ้ลืมไม่ให้นะเว้ย
2 3
ไอจีนี่รอบแรกนี่หนักสุดเลยป่ะรอบแรกเจอใครวะตอนแรกอะ
รอบแรกเจอโอม
เจอโอราเคิล
เล่นกับออราเคิลเล่นกันจนกองน้องมันหมดอะ
โอ้โหนี่มันชนะด้วยกองหมดเหรอ
ผมตีเขาตายด้วยพร้อมกองหมดพอดี
นี่
อ่ะ
มึงเอาให้แน่
ทิ้งมือ
ชี้คุยวะ
3ใบ
บอกมือ
แล้วก็ถ้ามี3ในโซก็คือตัวนี้
เออ
บวก 10,000
อ๋อไม่ต้องใช้เคาน์เตอร์บาร์เหรอพี่จำผิดนะเนี่ย
มีเทคนิคใช้ counter blast ได้
อ๋อ
อ่ะตี
เท่าไหร่แหละ
อันนี้เมื่อกี้สตาร์ท26บวกอีก 30,000 56
อ่ะ 56
5คิ
เอ้ย
มือสั่นไอ้เจดไอ้เจดใจเอ้ยไม่ใช่ไอ้ลิฟใจเย็นเว้ยมือสั่นเว้ย
เลขที่คุ้นๆนะ เอาสวัสดีเชฟ
เชดกับลิฟที่เป็นพี่น้องกันเรียกผิดเรื่อยพอเรียกผิดไอ้ลิฟต้องทำตาโตแล้วเรียกผิด แค่เรียกผิดทำไมต้องทำตาโตด้วยงง
ห้าคีย์เลยเหรอพี่
ใช่แล้วครับท่าหมีมา
จริง
เมื่อกี้ถ้าเกิดมันกัน2ได้จะลงแวนอยู่ดีป่ะ
สี่
ผมก็ออกแวนหมดเลย
เพราะว่าแวนมันลุก
สามรอบ
แวนมันลุกได้
พี่ได้เดียวใช่ไหม
เหลือได้เดียว
ได้เดียวใช่
ผมตกมาหนึ่งที่ว่า19
ใช่ 19 19 34
บอกไอ้บอยไอ้โหบริการเขาหน่อยดิ
บริการตัวเอง
34
ช่วยแต่ตัวเองนะมึงอะไอจี
แน่นอนนะพี่
มันดูไม่ค่อยดีอะ
54 พี่
เอาล่ะ แป้งคิดลึกว่ะช่องมิเตอร์นะเว้ย
ตีอะไรนะพี่
56สุดที่66
หดหด
อย่าไปเชื่อเช็คไม่เจอแล้ว
เออ
2ได้มึงจะมีอีกมึงก็โกงไอ้จี
อันนี้บวกอีกหมื่นบวกอีก5,000เป็นหมื่น ทุกครั้งที่แวนตี
เดี๋ยวเจอดราม่าไอจี
ได้หนึ่งพี่
ได้หนึ่งอีกแล้วอ่ะ
เอาชี้ไป
ไม่มี
เกินไปจี
อ่ะ skill เขาหนึ่งแล้วก็ soul หนึ่ง van stand ลุกอีกรอบ
เท่าไหร่แล้ว
3 56ไม่มีได้ การ์ดสด
กูไม่มีการด มึงไม่ได้กูก็ไม่มีการด หาคียังไงก็ต้องการดกี่คีนะ
5 คีครับ
หาคีแล้วไปปล่อยที่อื่นไปลุ้นฮิวที่อื่น ไอ้ตีไม่เข้านี่พวกนี้เข้าไหม
เข้าอันนี้จะกลายเป็นบวก 15,000จะกลายเป็นตัวนี้
แหมไม่น่าทักเลยมันหยิบลูกเต๋าเยอะ
25อันนี้ 21
ไม่เข้าไม่เข้าโอ้ตายด้วยเกรด 2เลยเนี่ย
ตัวนี้บวก 3,000
ใช่พี่
แจ็คแก้ว ปิดรายแรกเลยเหรอ
เกมไวอะ
โอ้ย
เกมไว
เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อนเดี๋ยวกูไม่ได้อ่าน
9 4 9 9
พลังไคโทชิกิ
โอ้ย ไม่ได้ผ่านแล้ว
ผมกำลังมองคุณด้วยสายตาสิ้นหวัง
3 4
34แล้ว
ได้ซีบัดดี้มานะเอ้า
54 54
ไอเดี๋ยวทุกคนตบมือหน่อยแล้วตบมือหน่อย
เสียบัฟเหรอ
ไอ้บ๊อบได้ซีบัดดี้เว้ย
เย่ เย่
ดีใจด้วย
สุดยอดเลยครับ
เยี่ยมมากบ๊อบ
เดี๋ยวนะเท่าไหร่เลย
เท่าไหร่ครับ54 59
34 54แล้วก็59โอเค
เตรียมตัวระเบิด
อ่านคอมเมนต์ที่ไลฟ์ก่อนไอ้บ๊อบได้เว้ยเจ๋งเป้งมาเลยเว้ย
เตรียมตัวเบิร์ด อ่ะ
อ่ะ21
พี่อ่านก่อนค่อยตี
ตอนนี้
อุ้ย
อันนี้25
เฮ้ย
เดียว
แต่
แปะ
โอ้
เรียบร้อยครับ แปะแปะแปะ
เกมไวเหลือเกิน
อะไรวะ
อ่านจบไม่ตีไวมาก
ขี้ <laughs> พอแล้ว
นี่ก่อนแพ้ก่อนไปไงเจอแบบนี้เซ็งไหม
ขาดอีกบาทหนึ่ง
ปกติพี่ไม่เซ็งหรอก
ไม่เซ็งเหรอ มันโหดไปวันแม่ง
ชินละ
ทำไงดีต้องติดมันไหม
โละขายของโละขาย
ไม่ต้องตีหรอกพี่เดี๋ยวผมก็มาเล่นเสาร์หน้า
ไม่เห็น
มึงเอาด้วย
ผมมีอยู่แล้วไง
เข้าร่วมเข้าร่วม
ทำดี เข้ารวมกับพี่
เข้าร่วม
ครอบครัวครอบครัว
ไป
29 ปล่อยซ่า
โอเวอร์ลอด
อะไรนะ
อย่าโดนแบนเลยขอเล่นหน่อยขอเล่นอีกสักที
อะไรนะ
29
49อยากเล่นอ่ะอยากเล่น
ที่ตีเป็นแสนเมื่อกี้ไงพี่
แบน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 
ยาวๆ
อย่าเพิ่งโดนแล้ว
อ้าวเคช่วยฟังหน่อยนะ เต้เราอยากเล่นกันยาวๆนะเต้นะสาวไปไล่หาซื้อมา มาเดี๋ยวค่อยไปคุยกับแชททาง Facebook
พี่ตี
เรามาแชมป์นี่ไอ้ไม่เกี่ยวเว้ย
ครับผม
ไอ้หักตามพี่ด้วยให้เห็นไอ้จีคนเดียวไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่น เฮ้ยเลื้อยไปนั่งตักมาเลยไหมอ้าว
นี่
จีเป็นไงมันไหมวันนี้
สุดยอดอะ
แบบไหนแบบมันที่สุด
ถ้าเอาที่ถูกใจผมสุดเลยคือแมตช์แรก
อ้าวที่มันเกือบแพ้นะ
น้องเขาเปิดซูซานโออะพี่น้องเขามี3ในโซนแล้วเขาเปิด top 3ใบเป็นฮิวฮิวแล้วก็คิแล้ว trigger ทำงานทันทีแล้วเขาฮิว2ใบทิ้งเลยพี่ แล้วแบบ
อ๋อที่มันลืมฮิวอ่ะ
ใช่ฮะที่เรียกพี่มาแล้วตอนนั้นอะแล้วแบบโอ้โหผมสู้กับน้องเขานานมาก
อ๋อที่มันโดนไปเหลี่ยมนะ นี่จะเอาชนะเรื่องนี้อีกแล้วเหรอไอ้นั่น
ความ แล้วเกมนั้นที่หนักคือ Overlord The End ของผมอะหมดแล้วตัวนี้ก็หมดแล้วผมต้องเสียเวลาเอาตัวเนี้ย2 turn เพื่อเก็บไอ้2ตัวเนี้ยเข้าไปในกล่องแล้วไปเปิดหาตัวนี้อีกทีหนึ่ง
ไม่น่ามึงเล่นโคตรนานเลยเอาละ
พยายามมากอะ
เราก็ทางคลิปก็ทาง YouTube ก็ไปกันแล้วเอาบ๊ายบายหน่อยเร็วเอาบ๊ายบายด้วยน้องแป้งด้วยไม่คุยกับจีแล้วไปครับ
บ๊ายบายครับ นี่